สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวแคมปิ้งนะครับผมวันนี้ปัด จะมา รีวิว เป็นถุงสูญญากาศนะครับเพื่อนๆ ครับผมจากแบรนด์ Montbell ครับ นี่ ขนาดของมันนะครับผมก็กว้างนี่ก็40 เซนเลย ส่วนความสูง ความยาวของมันครับ62 เซนเลยครับผม เป็นถุง สูญญากาศ จาก Montbell ครับผม นี่ครับ ก็วัสดุเป็นวัสดุ food grade เลยนะครับผมเป็นพลาสติกไนล่อน แข็งแรงหนาและเหนียว มากๆเลย แล้วก็ วิธีใช้งานเลยดีกว่าครับ คือเจ้าถุง Montbell สูญญากาศตัวนี้ครับเพื่อนๆวิธีใช้งานของมัน เวลาเพื่อนๆจะพกพา อุปกรณ์ อาจจะเป็นหมอนเป็น ผ้าห่มผ้าเช็ดตัวอาจจะแพ็ครวมๆกันหลายชิ้นหรือแพ็คเป็นเดี่ยว เพื่อให้มันดูซอฟต์ดูเล็ก ดูประหยัดพื้นที่ดูเก็บได้จุ ถุงตัวนี้ครับเป็นตัวตอบโจทย์ได้ดีมากเลยครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ นี่สมมุติเรามีหมอนฟูๆนิ่มๆอยู่ เราอยากจะแพ็คมัน ไป แคมปิ้งเป็นหมอนคู่ใจเราครับแต่เราอยากแบบ เอ้ยมันเปลืองพื้นที่นะมันใหญ่มันหนา วิธีการนะครับ นี่ครับ เป็นซิปอย่างดีเลยครับเพื่อนๆเราใส่มันลงไป แล้วอาจจะพับ มันให้เล็กหรือจะเอาเป็นแบบอย่างนี้ใส่ไปเลยก็ได้ครับเพื่อนๆ เนี่ยครับด้วยความที่มันฟูมันอาจจะแบบเปลืองพื้นที่ Montbell ตัวนี้ช่วยได้ครับ สมมุติมันเนี่ยครับมันฟูมันใหญ่ขนาดนี้ครับมันก็เนาะ อาจจะขนย้าย หรือพกพาดูแล้ว เกะกะอะไรประมาณนั้น นี่ครับ พอใส่ไปแล้วนะครับเพื่อนรูดตัวนี้ปิดเลย ปึ๊บ ตรงนี้ครับ มันจะเป็นตัวปล่อยลมไล่ลมไล่สูญญากาศมา เนี่ยครับผมจะมีแถบอยู่ สีขาวๆเนี่ยครับ เพื่อนๆรูดปิด เรียบร้อยแล้ว เพื่อนออกแรงนิดนึงครับ จากที่มันฟูๆอยู่นะ ออกแรงนิดนึงครับเพื่อนๆ ลมมันจะถูกรีดออกทางตูดถุงนี่นะครับผม ครับ จะมีแถบ จุดมาร์คสีขาวๆเนี่ยครับเป็นตัวปล่อยลมออกทางเนี้ยครับ ออกแรงหน่อยครับ กี้มันฟูมันใหญ่มากเลยเพื่อนๆนี่ แบนราบเลยครับผม จากที่มันใหญ่ เถอะทะฟูพกพาไปแล้วเปลืองพื้นที่มากเพื่อนดูครับ กล่องใบเล็กแค่นี้ครับ จัดเก็บได้สบายเลยครับ จากที่ว่ามันฟูใหญ่พกพาไม่สะดวกครับ นี่ครับ จัดเก็บใส่กล่องได้สบายสบายเลยครับ ถุงสูญญากาศแบบม้วนจาก Mont-Bell ครับ